อย่าลืมมาบวช ไม่ว่าของสามเณร แล้วก็อยู่สี่เดือนนะตอนแรกก็วีซ่าจะหมดสามเดือน แล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปประมาณนี้นะ ก็เลยต่อวีซ่าประมาณนี้นะ ก็ไม่เชิงเขียนก็เป็นเรียบเรียงขึ้นมา อันนี้ถ้าหนังสือไม่พอก็จะแจกเล่มเข้าโน้ตบุ๊กก็ได้ นะจ๊ะ แล้วก็ไปพิมพ์โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับ
ก็ตรงนี้มาด้านหน้าดีกว่าปลอดภัย เอาด้านหน้ามา
ตอนนี้มีตัวใหม่มาปล่อย